สวัสดีจ้าวันนี้นะคะอยู่กับครัวคุณนุชค่ะวันนี้นะคะได้ปลาทับทิมมาตัวใหญ่มากเลยจ้าวันนี้นะคะเราจะทำการนึ่งปลาทับทิมเนาะทุกคนอันนี้นะคะเขายัดตะไคร้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อค้าเขายัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราไปสั่งเขานะคะก็จะทำให้เรียบร้อยเลยจ้าเราก็แค่เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เกลือโรยเกลือแบบนี้เลยนะคะหรือว่าใครจะปรุงนะคะแบบในที่ตัวเองชอบได้เลยจ้าพอเสร็จแล้วนะคะเราก็นี่เลยจะเอามานึ่งนะคะอันนี้ตัวใหญ่กว่าหม้อนึ่งอีกนะคะทุกคน ดูสิคะตัวนะคะตัวแดงสวยมากเลยจ้าแต่ผักเรานะคะก็จะมีผักกะหล่ำนะคะอันนี้ดอกแคนะคะเก็บข้างบ้านจ้ะทุกคน ก็จะมีฟักนะคะฟักก็อาจจะเหี่ยวนิดนึงเนาะเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นนานแล้ววันนี้ได้โอกาสนะคะก็เลยเอามาใช้เลยนี่เลยค่ะเราก็ใส่เป็นผักชีนะคะรากผักชีนะคะทุบๆก่อนเนาะทุบๆก่อนแล้วค่อยเอามาใส่จ้าทีนี้เราก็โรยเกลือเล็กน้อยจ้าทุกคนโรยเกลือลงไปในผักนะคะเพราะว่าเวลาเรานึ่งไปนะผักจะหวานมากเลยจ้า นี่เลยนะคะเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะทุกคนเกลือนะคะทำให้ผักหวานจริงๆนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ตั้งไฟนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะเราก็อุ่นไปเรื่อยๆทีนี้ก็สุกแล้วค่ะเปิดหม้อได้เลยหอมมาก สุกแล้วค่ะ นี่เลย น่าทานมากเลยค่ะเนื้อของเขาก็จะฟูขึ้นนะคะทุกคน ตะไคร้เยอะมากนะคะหอมตะไคร้มากเลยจ้าตักใส่ถาดนะคะทุกคนอันนี้ใส่จานไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าปลาตัวใหญ่มาก เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักของเรานะคะก็น่ากินเช่นเดียวกันค่ะนี่เลยจ้าตักออกมาให้หมดเลยนะคะ ว้าว ทีนี้นะคะเราก็มีน้ำพริกนะคะแจ่ว แจ่วนะคะอันนี้แม่ตำมาไว้ให้เลยค่ะทุกคนแจ่วปลาร้านะคะ นี่เลยเราก็กินคู่กับปลานะคะบางคนก็จะทำเป็นน้ำพริกธรรมดานะคะแบบเปรี้ยวหวานนะคะน้ำพริกพริกสดธรรมดาก็ได้จ้าแล้วแต่ชอบเลย น่าทานมากเลยจ้าทีนี้เราก็มีข้าวเหนียวนะทุกคนเรากินกับข้าวเหนียวนะคะแจ่วเนี่ยต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะทุกคนอร่อยมากเลยจ้า เอามดออกก่อนข้าวก็มีมดนะคะข้าวหวานหอมนะคะมดก็เลยขึ้นเนาะ กินได้เลย อุ้ยแซ่บปาก หอมมากปลาร้าก็หอมมากทุกคน นี่เลยเนื้อของปลาทับทิมนะคะจะนิ่มจะนุ่มมากเลยนะคะนุ่มลิ้นมากเลยจ้า โอเคกินได้ อร่อยมากๆ วันนี้ก็เจริญอาหารอีกแล้วนะคะทุกคนเพราะว่ากินข้าวกับผักกับแจ่วนี่เป็นเมนูที่ทำให้เราเจริญอาหารมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ